วันนี้เรามาทำอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย บัดดี้ไฟเหมือนเดิมอย่างเงี้ยโอ้
วันที่ไฟ
น่าเบื่อว่ะ
จะมีครับก็มีไอเทมอยู่
อุ้ย เขา spoil deck แล้ว
อุ้ย spoil deck แล้ว เอ้ย มันก็เห็นแฟนอยู่แล้วไง เออ
ใช่ใช่
อันนี้ฝั่งนู้นอะไรเนี่ย
ก็ โซเดียก
โซเดียกสตาร์อ่ะฝั่งเราสตาร์เหมือนกันนี่หว่า
ส่งกลมฟ้า
ส่งกฟ้าเฉย
ใช่ใช่การ์ดไวเขาสามารถทำตามได้ทุกเวฟ
หรือ buddy หลอกลวงก็ไม่รู้
ไม่ ไม่หลอกหรอก ใครมันหลอกคนดูไม่มี
มา กดลูกเต๋ามหัศจรรย์
ทั้งคู่มีล้อนะบอกก่อน
หรือจะเล่นใบพิเศษ
ไปพิเศษดีกว่า ไปพิเศษดีกว่า
ได้เลย
โอเค หน้าคนเดียวเริ่มก่อนใช่ไหม
Yes sir
โอ้ยแย่จัง
ไอเทมมันทาโกะมัน
เลือกมา
ฝั่งนี้เลย
เก่งกว่าไอ้นี่
เล่นหลัง
เออ
เก่งกว่าปืนอีก
สองคนเล่นหลังเฉย
เก่งกว่าปืนอีก
เออ จะโดนฟันเวทไหมนะ
ไอเฟอร์เนจี
เข้า turn จั่ว
เอาเลย
ชาร์จจั่ว
อ่ะตามด้วยเปิดเกต
Rival for F คู่แข่งตลอดกาล
เอาเลย เอาเลย
อืมฮึ
เสริมมาลงหลุมสองใบ โอ้โห โคตรเก่ง อะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้ ใบนี้ก่อนเลย เดี๋ยวมีเรื่อง
เออเฮ้ย กันถอดเวทกันถอดโซ่ด้วย เจ็บ
อ่ะแมวเป็นโจ
อืม
โอเค
อืม จั่วหนึ่งไซส์สามบวกหมื่นบวกคี
โอเค จั่วหนึ่ง
บัดดี้คอ
วันนี้คอเลยครับ
อืมฮึ
ได้เลยได้เลยได้เลย
จั่วสอง
โอเคจั่วสองเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะคิดที่หนึ่งนะ
ป่ามีอุบิเหตุนิดหน่อย
เฮ้ย
คอสไนท์
ฟอนไนท์เอาเลยครับ
จะตีแล้วเตะต่อไหม
ดากอนฟอส
โอเค
for the future
ชาร์จสองหยิบมอนปึ๊บเปิดสอง
Shadow Scare
โอ้เก่งเกินโกโมเกินครับ
อันนี้วางไว้ก่อนวันเปิดเทิร์นเดี๋ยวเผื่อมีการอาการลืม
โอเค โอเค อันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว
จริงใครเจอผมในงานอ่ะ จะชอบไล่เวทระวางไว้ตรงนี้ประจำ กันลืม
กันลืมนะ
เปล่าหรอก นิสัยอีกอย่างคือเล่น Magic World บ่อย
เจ็บหนึ่งเรื่องเวทเอาลูกน้อง
อ่า ลุก
บิลิเวอร์ เอาเลย
อือฮึ
อยู่หนึ่งสองจังหวะ
ดูทั้งหมดดูทั้งหมดมาดู
นี่ไม่ถอดแจ็คหน่อยเหรอเนี่ย
ยิงไปสองเลือด
เดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวแพ้
อะไรแหละ
โอเคครับ
ให้เนาะ
ให้เลยให้เลย
เลือดเหลือหนึ่งไปออไฟเตอร์
โอเค
ลง
โอเคครับเอาเลย
คอสไนท์
เอาเลย
ชาโดว์สแกร์
ครับ
แบทเทิล
โอเค
ต้องออกเพราะว่ามันจะเป็นสี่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 ที่สิบสอง
อ่า ปึ๊บยัดพาเลต
แล้วก็มีถือตัดเวทเองไป
โอเคยัดพาเลต
สกิลชาโดว์
เอาเลยครับ โอเค
สี่
อือสี่เอื้อ เหลือหก
ผ่านเลย
โอเคเข้าเทิร์นจัว
ไม่รู้
ไม่มีฟูเวทในโซโอเคสบายแล้วชาร์จหนึ่งตัวเป็นเฟสครับผม
เอาเลย
อ่าไล่ครับผมจ่ายสองเลือดเสิร์ชคอสกับไอเทม
เอาเลย
โอเค คอสกับไอเทม คอสใช้ร่างกดคอสเลยละกันกันเลสแฮ่
เอาเลย ก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ พอดีเราอยู่ข้างนอกพอดีเราอยู่ข้างนอกอาจจะมีเสียงรบกวน
ตามนั้นฮะ
ไม่นิดนะ
ลงกดคอร์สเลยครับผม
เฮ้ย นี่มันตัวขี้โกง
นี่สองโชสองโซชาร์จนะโคตรโกงอ่ะทำไมมันชาร์จตอนนี้วะเนี่ยไม่ใจ ไม่จริง
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
เอ้ย คนอีสานว่าซ่า ไล่ครับผม เปิดสี่หยิบ monster หรือ item ก็ได้ที่เหลือเข้า
ได้ได้
gauge
ไม่เขาเรียกกันว่า Hyper Energy เวอร์ชันรู้เกต
เฮ้ยใบเดียวเฮ้ย เพชรด้วย
โกง
โกงเนาะ โอเค ใส่ item เลยทำอะไรไหมครับ
โอ้โห
ประกาศใส่ทำอะไรไหมครับโอ้โห
โอ้ย กาเวตี้เรส
เออเล่นได้แค่โซเดียคนเดียว
สองเกต
โอเคครับ
แล้วก็คนนี้ตัวหนึ่ง
จั่วหนึ่งเหรอนั่นแหละสวนเลยเผื่อมีอะไรอัปยศ <laughs> เบอร์สาม
โอเค
อืม หนึ่งมือที่ละเกต
อือฮึ
นี้ item โอเค อ่าลงเฟซครับผมช่องซ้าย
ฟิวเจอร์พาเลต
โอเคพันเลต
อ่า แล้วก็ skill ทางนู้นก่อน
โอเคช้าสองจนหนึ่งทำอะไรไหมครับ
อือฮึไม่ไม่ไม่
ทำจน
ทางนี้ Shadow Scare ขึ้น
เอาโยสแกนขึ้นเอาเลยครับ
ฮึบฮึบฮึบ อ่าฮึบ ฮึบ อืม
โอเคโอเค
เฮ้ย
พันเลตสองใบ
อือฮึ อึดทนนาน
เติมพลังยุทธทำนาย
ได้เลย
ชาร์จสองคิวหนึ่งจุดสองครับผม
อืม
โกงจังเลย
นี่
เด็กรถถัง
เอ่อพันเลย
ชึบไล่ครับผมจะได้เฟียคอนโทรลจั่วตามมอน
เอาเลย
จั่วสอง ชึบลงตัวที่สาม
เฮ้ยร้อยโยทีหยุดก่อน
ไม่
คอไม่ได้แล้ว
เทคขึ้นเสิร์ช
เอาเลย
เสิร์ชเซตครับผม บ้าจริงคอไม่ได้แล้ว จะสู้ยังไงดีครับ
ใบวิเศษ
ใบพิเศษด้วย
เดี๋ยวจะได้เห็นพรวิเศษอีกด้วย เอาเลย
สิริมงคลจริงๆใบนี้ไปเสร็จเลย
ได้ได้
อืม Attack phase เลยครับผม
อ่าฝั่งนู้นมีไม่มีเทคอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ทางนี้ทางนี้ อ่ะยัดอ่ายัดไปนี้
โอเค
อือฮึต่อเลย
defense โซเดียเท่าไหร่
หมื่นแปด
หมื่นแปดอันนี้บอกว่าถ้ามีช่องขวาบวกหนึ่งหมื่น
อืม
บวกหนึ่งคีแล้วก็ถ้ามี item กันเลสแล้วก็บวก penetrate ให้ด้วย
อือฮึ
เอ้ยเดี๋ยวนะพูดผิด เออกันเลสบวก penetrate ถูกแล้ว โอเค อ่าหมื่นสามตีกลาง
ไม่เข้าไม่ใช่เหรอหมื่นแปด
โอ้ พาเลตสองใบไม่จริง
เอาใหม่ให้ reset ใหม่
ให้ reset ใหม่ โอเค
ให้จูนสมองใหม่
ไม่จริง ฉันตีเขาไม่เข้าเหรอนี่ อืม ทางงั้นก็ลิงก์กลางไปเลย penetrate ห้าคี
พรวิ พรวิเศษไม่เจ็บด้วยเอฟเฟกต์
คุณจะมีทุกอย่างไม่ได้
แต่ผมมีอยู่แล้ว
ไม่อตีไปเลย
โซกา
แง่ไอ้ไอ้นี้ monster ห้ามแสดงความสามารถนะ
อืม
item ทุบได้ อ่ะ ตีชัตเตอร์สแกร์แล้วกัน
เอื้อตาย
เอื้อตายไปหนึ่งตัว โอเค ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ผ่านเลยครับผม
เข้า turn จัว
จั่วแล้ว โอเค
จัว
ครับ
อยากจัวสอง
อยากจั่วสองจั่วเลย ไม่เคยห้าม
หรือใช้กาก้านี่จริงเหรอ
ยัดจากมือ
โอเค
มัน สมดุลยากอะ
ยัด
โอเค
อารมณ์คอสไน
ครับ เอาเลย
กลายว่าถือบอลเพิ่มไปเดียวก็รอด
อ่าโซเดียกอึดทนนานใช่เหรอ
โกงจริงๆ
อืมเข้า battle แป๊บหนึ่ง move ไหม
ครับ ไม่มี
ทางนี้จะ move
อ๋อ โอเค โอเค
move ออก
โอเค
แล้วก็ยัดนี่เข้า
โอ้ ยัดนี่เข้า สักครู่นะ
อือฮึ
เทสอง
ใคร
ใจร้อนสุดหล่อของผมเอง
โอ้ยเยอะ
อืมคุณไม่มีข้ามขโมยจากหลุมนะ โอเค ได้สองเกต
ชิ ผมยัดคุณก็สวนใจเย็น
เทค โอเค เทคขึ้นต่อทีหนึ่งจวนหนึ่ง
ๆอ่าได้
ชุบ ชุบ ตอนนี้จะใจรอนยืน
บวก
defense หมื่นหมื่นห้าพันครับผม มี counter attack ด้วย
อ่า link attack ที่ใจรอน
เออโซการ์ด
อ๋อไม่มีใบนั้น
ฝั่งนั้นไม่น่าโดน counter attack เพราะว่ามีมีพาเลทครับผม
อ้ายเล่นผิดลืมฟิวเจอร์พาเลตมันบวก
เออ ชิบหายแล้ว
ตี
เออ โซการ์ด
แล้วมันก็ยิงไม่ออกแล้วก็ลืมยิงด้วยเอาเข้าไป
เอาเข้าไป
เออ final phase
เอาเลยครับ
turn end
turn end ก็ไป lost เลย ไม่รอแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว main deck มันกระจอกเกินไป
ขอเลือก
มันกันอะไรบ้างเนี่ย
กันยิงกันยก
แต่เมเซตไม่ได้กันอะไรเลยใช่ไหม
เอ่อ item กันยิงกันยกให้มอนครับ ส่วนคอร์สเนี่ยจะบวก defense บวก power บวก
บวก power
pen บวกเยอะแยะกันเลยด้วย
ถ้า
<laughs> บวกคี
ไม่ตัดเป็นโรคยิงแล้วงอน
โลกหญิงด้วยงอน โอเค คนนี้เขาขี้งอนนะฮะ turn จั่ว ชาร์จแอนจัวเป็นเฟสครับผม
เอาเลย
เออเล่นยากจังเลย ไม่ต้องสงสัยนะทำไมทำไมห้าม stand มันมีดอกฟอร์ด
ดากอนฟอสไม่ไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติเนาะ แย่จังแย่จัง อ่ะไล่อะไรแหลกครับผมขอโซ
ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวแรกเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว เออฟันเวทเหรอ
เมื่อไม่ให้
ไม่ เฮ้ยไม่เป็นไร เฟสไม่ใช่เวทโว้ย
เอาเลย
โอเวอร์ไซส์เทคของเวสเซตขึ้นฮิวหนึ่งจวนหนึ่ง
เอาเลย
อันนี้ชาร์จสองจวนหนึ่ง
อ่ะฮะ
จุ๊บจุ๊บ แย่จังแย่จัง เหมือนจะมาได้แค่นี้งั้นเหรอ ไม่ใช่เราแล้วเราต้องได้มากกว่านี้
ถ้าแกหมดก็เตรียมตัวโดน
ฉันไม่มีทางหรอกนะดูหลุมเลยไหมครับ
อยากจะโดนอะไรกันนะ
มีห้ามคอมมอนจากหลุมหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีด้วย เสร็จผม
จี
เสร็จผมแล้ว
แกไม่รอดแน่ใช่ไหม
อ่า แย่จัง จะโดนอะไรไหมนะ อ่า อืมตาเบสเหลือใบหนึ่งเนาะในโซ
Yes
โอ้แย่จัง อืม Dimension Door ครับผม
ไม่ให้
เออโดนฟันเวท อ่าแย่จัง อีเยอะเนาะ Dimension Rune
ใช่ ขุดใคร
ขุดเป็นคอสล่างนี้เลย
อ่าฮะ
ทำอะไรเปล่าครับ
<coughs> ได้
เอ๊ะร่างนี้สุดยอด ร่างในดวงใจ ชุบมาเลยคอคอส ท็อปโซชาร์จไปเดียว อืมโอเค
อือฮึ
อืม Attack Phase ครับผม เทคขึ้น คอสองตัวโดยจ่ายคอส
เอ้ยเดี๋ยว Attack Phase เนาะ
จากหลุม โอเค move โอเค เทคขึ้น
อือฮึ
ชี้เป็น เอ่อ อืมมือกี่ใบครับเนี่ยสามใบ อ่ะเป็น God Cross แล้วก็ เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ยตานี้
แกไม่รอดแน่
ไม่รอดอยู่แล้ว เออ แล้วก็เพลแล้วกันไม่มีเกรดพอละ
อือฮึ
ทำอะไรไหม
อืม ไม่
โอเค เอ่อจ่ายสามเกต
ท็อปสอง
ท็อปสองชาร์จครับผม อันนี้ต้องบอกว่าต้องคอจากมือนะถึงจะลดเกตเมื่อกี้คอจากหลุม ทำอะไรต่อไหมครับ
อืม ไม่
งั้นก็
เอ้ยเดี๋ยวสวัสดีเข้ามาเทิร์นลืม
เฮ้ยลืม
อีกแล้ว
คิดนานเลยนะเนี่ย
อ่า
อึ๊บ เฮ้ย
สองใช่หรอบอกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่ดีกว่า
เอ้ยไม่นะ
อือฮึ
โอเคทำอะไรต่อไหมครับ
ไม่
ไม่ defense เท่าไหร่
หมื่นแปด
หมื่นแปดด้วยโอ้โหเอาอะไรไปตีเข้าครับเนี่ย
พาเลทสองใบ
พาเลทสองใบ เฮ้ อ่ะคอสตีเลย
เท่าไหร่
หมื่นแปด เพเทสสามขี มีห้าม stand ด้วยความสามารถใช่ไหม
Yes sir
Yes oh my god หมื่นแปดซะด้วย
จบการต่อสู้มีหนึ่งเลือด
อ่ะลิงก์กลางเลย
แปลงร่าง
แปลงร่างโอเคเชนสองส่วนครับผม
อือฮึ
ส่วนดีไหมนะ อืมยังไม่ส่วนตอนกระโดดแล้วกันโอเค
อืม เทค X เมื่อลง
เทค X เมื่อลง
การ
อืม X เมื่อลงเหรอ
อือฮึ
เอ่อเคาน์เตอร์ครับผมลุก item
โอเค
อันนี้ไม่โดน rest อยู่แล้วแล้วก็ห้ามแค่ห้าม
อือฮึ
stand เฉยๆโอเค
อือฮึ
defense ก็แค่ เจ็ดพัน เพราะไม่ใช่ buddy นะ
ใช่ใช่
โอเค อ่า ตีเลย
เพนเท่าไหร่
เพเทสสี่ critical
โซกัดเอื้อ
เออโอเค วิ buddy ของผม buddy call
เออเดี๋ยวก่อนเตโตะแป๊บนึง
อะไรกัน จบการจบการสู้ทำอะไรไหมครับ
ไม่
อือ counter call
เอาเลย
อิช buddy call เลยคูเป้บอย คูเป้ตีเลยหมื่นสามเพเทสามขี้
เอื้อตาย
เชื่อ
เทคขึ้นไม่มีอะไรแล้วศูนย์สลาย
เออ ชาฮิวจัว
เอื้อตาย
เออ
ก็
จบเลยครับผม
จะทำอะไรกันก็ไม่รู้
สำหรับคลิปวันนี้
มือ ถามใช่ไหมว่าห้ามชุบอยู่ไหน
ใช่อยู่ไหน
อยู่ในมือ
อยู่ในมือ
เอื้อ
แล้วเขาก็ลืมเทคคนนี้อีกแล้ว
ช่างมันยิงไปไม่ช่วยแล้ว
ช่าง โอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อะไรตีกันก็ไม่รู้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ